สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะห้าทุ่มแล้วค่ะ ต้องมาส่งลูกนอนแล้วค่ะ วันนี้นะคะก่อนนอนพึ่งก็จะมาร้องเพลงกล่อมลูกก่อนนอนนะคะ ถึงลูกเราจะยังไม่คลอด แต่เราก็สามารถกล่อมลูกให้นอนหลับได้เหมือนลูกคลอดมาแล้วค่ะ ถึงลูกจะอยู่ในครรภ์นะคะ แต่เขาก็สื่อสารกับเรารู้เรื่องเราได้ใช่ไหมคะลูก เรามาเริ่มร้องเพลงกล่อมลูกก่อนนอนกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือเพลงแมงมุมลายตัวนั้นค่ะ ลูกจะนอนหลับฝันดีนะ ถ้าเราได้พูดคุยกับลูกก่อนนอนด้วย เพิ่งจะเริ่มร้องนะคะ ตอนแรกก็จะมีท่าเนาะ แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปรับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาว ใครจะร้องซ้ำหลายรอบก็ได้นะคะ ไม่นั้นก็เปลี่ยนเพลงก็ได้ค่ะ เอาเพลงอะไรดีเนาะหนูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว หนูมาลีมีลูกแมวเมียว ร้องไม่ได้แล้วค่ะ ร้องได้แค่นี้ แล้วก็เพลงอะไรนะ นกบวกนก เป็นนกบวกไก่ นกบวกไก่ เป็นนกเป็ดน้ำ ไม่รู้อ่ะ เคยได้ยินมาตอนเด็กๆอ่ะ จำไม่ได้แล้วร้องเพลงอ่ะ ไม่งั้นก็ท่องกลอนให้เขาฟังก็ได้ค่ะ หนูจ๋า หนูอยู่ในครรภ์แม่ หนูรู้ไหมว่าแม่รักหนู แม่เฝ้า อุ้มเลี้ยงดู ตั้งแต่หนูเริ่มมาเกิด หนูจ๋า หนูรู้ไหม ความรักของแม่นั้นยิ่งใหญ่เสมอ อยากให้หนูรู้ว่าแม่จะรักหนูตลอดไป อันนี้ก่อนแต่งเองนะคะ แต่งไปเรื่อยค่ะ <laughs> แต่งตอนนี้ค่ะ จะพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุด แล้วจะพยายาม ทำให้เขามีความสุขที่สุดค่ะ ยังไงวันนี้ก็ดึกแล้วได้เวลานอนแล้วนะคะคุณลูก แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาเล่นกับแม่ใหม่นะคะ อย่าดื้ออย่าดื้อนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ ลูกน้อยของแม่ คุณแม่ทุกคนควรให้กำลังใจลูกนะคะ เพราะลูกเขาอีกไม่นานจะคลอดแล้ว เขาต้องการกำลังใจใน เขาต้องการกำลังใจในการใช้พลัง <laughs> ออกมาดูโลกข้างนอกนะคะ รอวันที่เขาเกิดมา ยังไงขอให้คุณแม่ สื่อสารกับลูกก่อนนอนด้วยนะคะ ทุกๆวันนะคะ จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีทุกๆคนค่ะ